คุณปู่ชาวอัมพวานำทองคำสองบาทแก้บนอาตี๋สำเภาทองหลังรับโชคกว่าครึ่งล้าน ปู่วัยเจ็ดสิบแปดปีชาวอัมพวาอดีตเจ้าของสถานบันเทิงชื่อดังเมืองสมุทรสงครามนำสร้อยคอทองคำหนักสองบาทแก้บนอาตี๋สำเภาทองหลังถูกลอตเตอรี่กว่า หกจุดห้า แสนบาทวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ศาลาประดิษฐานเทพเจ้าอาตี๋สำเภาทองพ่อค้าเรือสำเภาชาวจีนภายในวัดใหม่สี่หมื่น ตำบลสี่หมื่น อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่จุดจำหน่ายเครื่องบูชาของทางวัดว่าจะมีผู้ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสาม จำนวนกว่า หกจุดห้า แสนบาทนำทองคำมาถวายองค์เทพเจ้าอาตี๋สำเภาทองหลังจากได้มาบนบานศาลกล่าวเอาไว้ผู้สื่อข่าวจึงได้เดินทางไปยังวัดใหม่สี่หมื่นพบกับครอบครัวของนายสุนทรกิตติจินดาวงศ์อายุ เจ็ดสิบแปด ปีเป็นชาวอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามอดีตเจ้าของร้านอาหารชื่อดังในยุค เก้าสิบ สวนอาหารนัดพบเมืองสมุทรสงครามจังหวัดสมุทรสงครามก่อนจะปิดกิจการลงกลับมาอยู่บ้านด้วยอายุที่มากขึ้นได้เดินทางมาพร้อมครอบครัวเพื่อนำสร้อยคอทองคำ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนัก สอง บาท มูลค่า ห้าหมื่นแปดพัน บาท จำนวนหนึ่งเส้นมาถวายต่อเทพเจ้าอาตี๋สำเภาทองพ่อค้าเรือสำเภาชาวจีนเพื่อเป็นการแก้บนตามความเชื่อนายสุนทรเปิดเผยว่าตนได้เดินทางมากราบไหว้เทพเจ้าอาตี๋สำเภาทองเพราะได้เห็นข่าวจากทีวีและเกิดความศรัทธาจึงได้ชวนญาติเดินทางตามหาว่าอาตี๋สำเภาทองที่ตั้งอยู่ในวัดใหม่สี่หมื่นนั้นอยู่ที่ใดจึงได้มาพบว่าอยู่ในตำบลสี่หมื่นที่อำเภอดำเนินสะดวกและอยู่ในสวนหากไม่ใช่คนในพื้นที่ก็จะไม่ทราบเพราะตนเองขับรถหาอยู่หลายรอบจนมาพบเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาจากนั้นได้เดินทางมากราบไหว้และได้บนบานศาลกล่าวต่อเทพเจ้าอาตี๋สำเภาทองไว้ว่าขอให้มีโชคถูกรางวัลใหญ่หากถูกรางวัลจะนำทองคำหนักสองบาทมาถวายปรากฏว่าได้นำเลขที่ได้จากการเขย่าเซียมซีนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลปรากฏว่าถูกรางวัลที่สี่จำนวน สิบห้า ใบและรางวัลอื่นอีกรวมมูลค่า หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทจึงได้นำทองคำมาถวายตามคำพูดที่ว่าไว้ซึ่งตนเองนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อเห็นจากข่าวที่ออกทางทีวีว่ามีผู้ที่เดินทางมากราบไหว้และมีโชคดวงเฮงนำทองคำมาถวายตนจึงได้เดินทางมาขอโชคลาภจากอาตี๋และบนถวายทองคำดังกล่าวด้านพระปลัดยานเดชจันทโสพโน เจ้าอาวาสวัดใหม่สี่หมื่นกล่าวว่าหลังจากที่มีโยมนำทองคำสร้อยคอทองคำมาถวายให้เทพเจ้าอาตี๋สำเภาทองตามความเชื่อและความศรัทธาซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลซึ่งอาตมาก็ไม่สามารถห้ามได้ทั้งนี้ทางกรรมการวัดก็จะเก็บรักษาทองคำนี้ไว้ก่อนเป็นการชั่วคราวหลังจากนี้จะได้จัดสร้างตู้กระจกขนาดใหญ่มาเพื่อครอบองค์เทพเจ้าอาตี๋สำเภาทองเอาไว้เนื่องจากขณะนี้มีชาวบ้านผู้มีจิตศรัทธานำทองคำมาถวายให้จำนวนหลายบาทแล้วโดยเฉพาะที่ติดหน้าผากก็เป็นทองคำแท้ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนัก หนึ่ง บาทพร้อมทั้งติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้เพื่อป้องกันมิจฉาชีพที่จะเข้ามาโจรกรรมและดูแลความปลอดภัยเอาไว้ส่วนทองคำชุดไหนที่ญาติโยมนำมาถวายให้อาตี๋สำเภาทองแล้วประสงค์ให้ทางวัดเปลี่ยนเป็นเงินปัจจัยก็จะนำมาเป็นปัจจัยบำรุงวัดและดูแลเด็กวัดที่รับอุปการะเอาไว้กว่า เก้าสิบ คนต่อไปขอขอบคุณที่มาข่าวจากแนวหน้าขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ